สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันในวันที่ 31 เดือน 7 2025 พี่น้อง เห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็ดปวกพี่น้อง สี่ดอกเนาะ เหลียวเข้ามาว่าขาวตั้งขะยาอยู่ คิดว่าสิหลาย เห็นสี่ดอก เดี๋ยวเลาะหาหมู่มันก่อนพี่น้อง กำลังเป็นจูมเลยพี่น้อง มานี่แหละพี่น้อง มานี่แหละ มากับลุงเทนคือเก่า แต่ว่าแยกกันไปเนาะ ไปคนละข้าง ยังจุ่มๆอยู่เลยพี่น้อง หมานหมานหมาน จูมงามงาม ปาดโต งามอีหลีเบิ่งแน่พี่น้องนะ จูมใหญ่เลย โตงามแฮง งามแฮงพี่น้อง ปาดโต งามขนาดเลย หาเบิ่งหมู่มันก่อนพี่น้อง โอ้ ขอโทษขออภัย เห็นอีกแล้วพี่น้อง ลุงเพิ่นเห็น หาเห็ดปวก เฮาส่ง ใช้ลุงใช้ อ้าว นี่ อ้าว นี่พี่น้อง นี่ ปาด ปาดลุง งามอีหลี ใสหมู่อยู่ไส หมู่อยู่ไส โอ้ย งามอีหลีพี่น้อง นี่ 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 โอ้ ขอโทษขออภัยพี่น้อง ปาดโต จุบเดียวกับบักใหญ่เนาะลุงเนาะ
กำลังขึ้น มันไม่ขึ้น
ใสจุบหมู่อยู่ไส หมู่อยู่ไส
กำลังเริ่ม
เออ คันตาบ่ดีอีหลีบ่ได้เห็นเด้พี่น้อง
เห็นแล้ว มันว่าไม่ใช่เมื่อกี้เนี่ย
โดยมันอันนั้นเนาะลุงเนาะ มันใบตองเนาะ
ใบตอง
ปาดโต งามอีหลีพี่น้อง นี่จุ่มบักใหญ่ๆเลย
ใบตองมันหนาเกิน
โดย
ไม่รู้มันออกไปทางไหนอะ
เห็ดปวก เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวก หักเอาโลดเนาะลุง
ครับ วันสองวันแล้วนี่ ทำไมถึงจะขึ้นนี่
โดย เออ นี่ พอดี พอดีถอดเอา
มันไปทางไหนวะ หมู่มองเห็นว่าใช่หรือเปล่า ก็จุ๊บหนึ่งดันใบไม้มา
หมู่มันเด้ลุง หมู่มันเด้
ว่าอยู่นี่ น่าจะมีดันใบไม้
ซอยๆเอาพี่น้อง นี่
แล้วมันหากินไปทางไหน
โดย คักอีหลี
น่าจะดันใบไม้มาพร้อมกันเนาะ
โดย น่าสิ
มองไปกับจ๊ะเอ๋กันเลยใต้ใบไม้นี่
นั่นนะลุงนะ
ไหน
ในเหง้านะลุง
น่ะ
เออ ในหั่นแหละ นั่นแหละ
กำลังโผล่เลย
โดย
มันหากินมาทางนี้บ่
หมู่มันอยู่แถวนั้นแหละลุงเอ้ย เอาดีๆ ย่านเหยียบมุ่นบ่ได้ บาดนี้เขาก็ฮู้และสะเลยเนาะ บ่สะก็บ่เห็นเด้
ออกไหม มันไม่โผล่จากดินเลย
มันยังบ่โผล่ หรือว่าหมู่แท้ๆ มันอาจสิ เฮาอาจสิบ่เจอบ่จัก อันนี้มันอาจสิปลายมันเนาะ
ครับ กำลังเริ่มเลย
โดย นี่พี่น้องนี่
เริ่มมันออก
โอ้ย อิหยังอันนี้คือมีสองอันอันนี้ โอ้ หน่อยโพดเฮ้ย ตัวนี้
นั่นบ่
โดย สองอัน
โอ้โห ขึ้นมาทางนี้เองเนาะ
โดย
ตองมันหนาเด้
ใบตองมันหนาลุง
ไม่ดันใบตอง
หมู่มันต้องมีแหละ หม่องมันหลายๆ นี่ แต่เฮายังบ่พ้อนี่
ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอะสิ
โดย มันใบตองหนาอีหลี ตัวนี้มันผัดเห็ดกับมันบ่ใหญ่ปานใดเนาะ ครับ มันพอดีงามอยู่ มันบ่ถือว่าใหญ่ปานใด
มองยากนะนี่ สะกิดเนี่ย
อยู่ไสน้อหมู่น้อ เดี๋ยว เขยหล่าเคลียร์หาก่อนนะพี่น้องเด้อ หาหมู่ก่อน
ดันใบตองมายังว่าคือหน่อย
โดย เอาหมดเฮ็ดหยังก็ได้
โอ้ งาม
โอ้ย งามอีหลีลุง เหลืองใหญ่เนาะ
ครับ
โอ้
เพราะว่าเห็ดปลวกมันหากินมาทางไหน
เอาลุงอ่ะ
ดูตามเงาตามเนี่ย
อันนี้ลุงนี่ ของมาน
เนาะ
หมู่อยู่ไสน้อ
ก็เรามองไม่เห็นเลย มันกำลังดันใบไม้อยู่
แม่น
ดันใบตอง
เจออีกแล้วพี่น้อง ป๊าด ตัวงามๆ เลยพวกนี้ นี่พี่น้องนี่ โอ้โห
ถ้าได้ขนาดนี้คือว่าวางไว้เวิร์กเลย
งามๆ งามๆ พี่น้อง
นี่เพิ่งกระจุกแรกนะ เอ้า ลงเองกินเองเลย
โดย มันกำลังเริ่มออกเป็นจุบๆ เป็นยายออกพี่น้องเอ้ยนี่
กำลังออกข้างล่างอยู่ด้วย
โดย โอ้ย งามอีหลี งัดเป็นงัดเฮา
ก็ได้เนี่ยเนาะ
งามเลยลุง
ได้นี่ต้องหมู่หนึ่งเวิร์กเลย มีเลยนะนี่
ป๊าด ตัวนี้
ใต้กอไผ่นะ
ขายาวอีหลียังลุง
ใต้กอไผ่นู่นน่ะ
แม่นบ่
ฝั่งหน้าที่ว่าเคยออก
เออ นึกว่าเห็น เดี๋ยวบ่ได้ต้องไปเบิ่งลุง ขายาวงามอีหลี
ใต้กอไผ่นี่
โดย เดี๋ยวเบิ่งก่อน
มันพ้นมาเห็นอย่างนี้มันก็โอเค
มีอีกบ่
มันดันมา มันหาไม่เจอ มันไม่พ้นเลย
ปอกโลด บ่แม่นบ่ ไปพี่น้องไป นี่พี่น้องนี่ โอ้ย งามอีหลี พากันเหยียบซ้ำ
นั่นไง
อยู่เป็นแป้นหนึ่งก็ได้เนาะ
บอกแล้วมันชอบออกงี้นะ ให้คนเห็นน่ะ ผู้เห็นเนี่ย
แต่เฮาคือบ่เห็น จนเหยียบ
มันดำเกินเด้
โดย
ดินดีออกมาทางนี้แล้วนี่คือ
เอา งัด งัดตัวนี้ก่อนลูก
ไหน นี่บ่
นี่ โดย เห็ดปวกจิกพี่น้อง อันนี้ โอ้ย งามอีหลี
จิกบ่
โดย
นี่ หักปอกเลย
มันคักเด้ มันหักปอกๆ เลยเด้ นี่ โอ้ย
โอ้ ขาน่ารักด้วย
น่ารักน่าซัง
ไม่ได้ดูเลย
เหยียบมุ่นเลย เห็นแต่อยู่หก หาเบิ่งคักๆก่อนลุง มันสีดำ
มันดำเกินเนาะเห็ดปลวกนี่
โดย
ก็ดำมันกำลังเพิ่ง มันเพิ่งพ้นจากดินนี่ยังไม่พ้นจากดินเลย
โดย
ยังเดี๋ยวเคลียร์เยอะเคลียร์เยอะเดี๋ยวเขารู้
<laughs> มันบ่ยากได้นี่คันเข้ามาพ้อกับมันเป็น ปะ เห็นอีกแล้วพี่น้องเห็นอีกแล้ว เลี้ยวมาแต่ไกลเลยนี่พี่น้องนี่ ปาโตโตโตผู้ไปฮอดผู้ ลามเต็มเลยพี่น้อง ออกแล้วลุงออกแล้ว
ว่าเห็นไหมสายตาหากินมันต้องอย่างนี้สิ
แมนเลี้ยวมานะเห็นตัวพูนได้ก่อนผู้ลุงผู้
บานนะ
บานจุ่มเห็นจุ่มหน่อยตัวนะผู้เห็นบ่พี่นี่ผู้ลุง พี่ผู้เพิ่งได้เต็มอยู่ผู้เต็มโอ้ยกดไลค์กดแชร์รัวๆพี่น้องขออนุญาต บ่ผิดหวังอีกแล้วนี่
แล้วบางทีนี่
นี่ ป้าเดี๋ยวขออนุญาตให้เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ทำไมทำอย่างนี้
ป้า
ทำไมทำอย่างนี้
ผมว่าแล้วมันต้องออกของแท้แล้วพี่น้อง
โปรโมทก่อนโปรโมทก่อน
แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องอย่าเพิ่งหายกันเด้อขอให้เบิ่งงามๆก่อนเนาะ
ก็ผมมาแล้วนี่แหละไม่ผิดหวัง
โดยคันมานำกันนะพี่น้องพี่
ใช่บ่นี่
แม่นลุง กำลังขึ้นนี่พี่น้อง
นี่เกือบเหยียบ
นะโอ้ยผมเห็นอยู่จะไปเหยียบนะทางหลังลุงนะ นี่ในตีนในหลังนี่ โอ้ย
นี่กำลังแตกมาเมื่อผมมาดูกำลังแตกจากดินนะ
โดยใจเย็นๆลุง
เดี๋ยวให้สเปรย์ก่อนให้เดี๋ยวมันจะลาม
มันลามอยู่แล้วในนี่มันเคยเฮาเคยได้มัน หมู่ใหญ่ลุงเอ้ย
ข้างหลังเห็ดปวกอะไรนี่
เห็ดปวกขี้คร้านบ่โดย ปาโตหมานอีกแล้วพี่น้อง สองเคยบ่เคยผิดหวัง ปวกจิกลงมานี่
เนี่ย
โดย
จิกทำไมมันใหญ่แท้
จิกใหญ่ลุง คันอยู่โคกมันก็สิจิกน้อยเนาะ
นี่ดินทรายเนาะ
โดย
นี่กำลังกุ๊บเลยเรียกอะไรกุ๊บ
อันนี้คือเห็ดอยู่ประเทศลาวเด้อพี่น้องเด้ออยู่สปป.ลาวมื้อนี้ก็วันที่30เดือน7 2025เนาะ เอาจัดงามๆเด้อลุง เอาออกบ่นี่
ออกไป
ออกก่อนเนาะไป
ครับเดี๋ยวก็ว่านั่นอีก ทำบาปมันนะอย่าทำบาปมัน
เก็บเก็บเก็บต้องเก็บ ม่วนๆอีกแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
โดยเอาดีๆอย่ามันแตกพี่น้องเอ้ย
ตูมทางนู้น
โดย เลี้ยวเข้ามาแต่ใกล้ๆก็เห็นกระย่าเลย
นี่เห็นไหมน่ะ
ว่านนี่มันบ่ทันออก
นี่เห็นไหมเนี่ย
โดย
ได้ใบไม้จริงด้วย
ว่านนี่มันบ่ทันออกนะเฮามาเนาะ
ครับ
ออกเลยแต่เฮาอาจสิบ่เห็น
มันยังไม่พ้นดินด้วยซ้ำ
โดยเอ้าลุย
น่าจะขนาดนี้เลยมั้ง
แม่นลุยลุยลุงบัดนี้
ใบตอง
ลุยโอ้ยงามๆจัดงามๆเลยเด้อลุงเด้อ
งามขนาดอีก
จัดงามๆเลย
งามมันก็ไม่เต็มตะกร้าสักทีสิพี่น้อง
เฮ้ยเต็มเห็ดมันหลาย เห็ดหลาย เห็ดหลาย
มันค่อยๆ เรื่อยๆ ไม่ต้องกวาดดูนะ
ก็มันย่านมันกำลังขึ้นเนาะ
ใช่แล้ว มันเสียดายเรื่องของเรื่อง
แม่น
นี่เสียดายทำนี่ไปได้นี่
โอ้
เวิร์ก ดินกำลังแห้งพอดีเลย
เคออกแล้วลุงเอ้ย โอ้ นั่นแหละ โอ้ คักคักคัก งัดเป็นงัดพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพี่น้อง โอ้ย
อย่าลืมนะ FC เรานะ
โดย
เห็ดออกอีกแล้ว
เห็ดออกอีกแล้วเด้อ
เดี๋ยวติดรากไม้
งัดเทิงๆ ก็ได้ลุง
ไม่เห็นเลย ติดรากไม้
เอาเทิงซะ เอาเทิงซะ เออ เอาส่ำนี้แหละ มันคาก็ได้
50 50 บ่
โดย อ่ะ มาลุงมา เอาตัวใดก่อน เอาตัวใดก็ได้ เอาโลด เอาโลด
เดี๋ยวจะเหยียบ
แม่น จักหน่อยเหยียบ
ไม่ใช่มันแตกข้างล่างบ่นี่
บ่แม่นลุง มันบ่แม่น
เอาเราเสียมบ่
โดย
เห็นบ่
พี่น้องนี่ โอ้ย งามอีหลี
แตกปุ๊บแตกมาแล้ว
นี่นำเด้อลุงเด้อ
ไม่ได้ดิ ดินแตก
โดย เก็บซอยกันเก็บๆ
สูบเอาเรื่อย
โดย สูบเอาอะไรจังนั้น
แต่มันปุ๊บมันแตก
โดย
เสียดายดิ
เจอตัวหนึ่งลุง นั่นแหละ โอ้ย งามอีหลีพี่น้อง มาอีกแล้วสองเขย
ไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้วพี่น้อง
เออ เลี้ยวเข้ามามันต้องพ้อหมู่ใหญ่ พ้อจนได้ เฮ้ย ว้า ผู้พี่น้องผู้ไปฮอดผู้
ของแท้มันก็ออกตัวนี่
ออก
ของแท้
ออกนำกัน
ของแท้มันออกโชว์ด้วยนี่
โดย
มาแล้วถ้าเห็ดนี่ออก เห็ดอื่นไม่ต้องออก
เออ อันนั้นเจ้าภาพ เอาเก็บลุงเก็บ เจ้าภาพเด้นะ นี่งามๆ เลยพี่น้อง โอ้ย คักขนาดเลย
เราไม่เน้นลึกอยู่แล้ว เพราะมันตื้นอยู่แล้ว
เออ เห็ดอันนี้มันบ่ตื้น มันบ่เลิกลุง
เพราะมันแตกลายงา เพราะว่ามันไม่ฝน
แม่น
มันรอนี่เอง มันรอเห็ดออกก่อน
โดย โอ้ย งามงาม สะออนคักพี่น้อง ปีนี้เห็ดปวกออกหลาย
ไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้ว
บ่เคยเฮ็ดให้ผิดหวังเนาะ สองเขยก็บ่เคยเฮ็ดให้ FC ที่ฮักแพง ที่ติดตามผิดหวังคือกัน
ครับผม มาทีไรก็ได้กันทุกรอบ
แม่น มีความสุขกับการเก็บเห็ด ได้ทุกรอบเลยเฮามานี่ <laughs> บ่เคยว่าบ่ได้ ได้ทุกรอบ รอบใดก็ โอ้ สุดยอดเลย ความงาม
มันเริ่มตื้นแล้วมัน
โดย นี่
เสียงใคร อ๋อ เสียงก็อยู่ทุ่งนา
เออ
เสียงอยู่ที่นาเขา
โดย เอา งัดลงงัด
เสียงดังไม่ได้นะเขา
กำลังงามๆ เลยเนาะ
เสียงดังเกินไปก็ไม่ได้ ฝนก็ไม่ตกแล้วมันแตกลายงา
โดย ย่างก็ระวังยันเหยียบ ไปลุงไป ผู้ลุงเอาใกล้ๆนะ
นี่ก่อน ทางนู้นก่อน
เอาตัวนี้ นี่ นี่ นี่
นั่นน่ะมันจะเหยียบนะ
เอาตัวนั้นก่อนก็ได้ลุง ไปเอาทางนั้นก่อนก็ได้
เนาะ
โดย ป๊าด ทางนี้ก็งามอีหลี มีแต่จุ่ม
ข้างหน้านี่งามๆ
มีแต่จุ่มใหญ่
กำลังแตกเลย
โดย ไปแล้วจั่งเบิ่งเนาะ อ่ะ บ่ ย่องๆ ไป สุดๆ ส่ำนี่เก็บม่วนสุดเลยลุงเอ้ย
เนาะ
มันนั่นกำลังเป็นกุบเด้นี่
นี่
โดย กำลังเป็นกุบ กำลังอันนี้เนาะ นี่แหละ หมู่นี่แหละ เห็นหมู่แรกนะ บ่แม่นตัวดอกได้ตัวนี้เลย เลี้ยวเข้ามาโลดจ๊ะตัวนี้ก่อน จั่งได้เห็นดอก
อ๋อ
แล้วมันก็ออกหมู่ใหม่ คิดว่ามันต้องหลายแน่นอน
กำลังสวยขนาดนี้ถือว่าไม่น้อยมากนะ
โอ้ย บ่น้อย นี่ลุงนี่จุ่มหนึ่ง สองผู้ บ่น้อยจักตีลุงเลยอันนี้
สวยขนาดนี้
เดมาพี้ก็ได้ดู ย่านเหยียบ เดี๋ยวผมสิเอา นี่ โอ้ งาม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 
ดูนี่ ชอบตรงนี้แหละ ที่มันกำลังแตกจากดิน
งามขนาดบ่ นี่พี่น้องนี่กำลังแตกจากดินเลยนี่ นี่ โอ้ย งามงามเลย
ผู้ ว่าแล้ว คนอื่นเขาจะว่าแล้ว สงสัยเลย
ผู้
มาทีไรไม่ทำให้ผิดหวัง คนอื่นเขาจะว่าอีกแล้ว มาลักเก็บเห็ดแต่สองคนอีก ว่าอะไรแล้ว
ว่าแล้ว ผมว่าแล้วมันต้องมีตลอดเห็ดนี่ ใส่หมดได้ลุง ยัง ยัง ยังเนาะ
ครับ ยัง
เดี๋ยวหมู่มันเต็มอยู่แถวนี้แหละ เก็บตัวนี้จั่งไปหาเลาะเอาอีก
เห็นไหม มันรอดินแห้ง ตัวนี้มันดินแห้งก่อน มันออกก่อน
โดย
นี่ขนาดเนี้ย อื้อหือ
งามๆ เนาะ
ยอดเลย
ถือว่าพร้อมกันอยู่ได้นี่
ครับ นี่มันออกพร้อมกัน
เออ ออกพร้อมกันในนี้แหละมันคัก มันจั่งได้ทีเดียวไปเลย เดี๋ยวเบิ่งยังหนุ่ม เดี๋ยวเบิ่งเป็นตาคนมา เก็บ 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 ม่วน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 
ทางนู้นเนาะ
มีบ่ลุง
นู่น
เออ มันเลยยังไปเอาลุง เอาตัวนี้ก่อน
นั่นแหละ มันว่า
มันหมู่เดียวกันนั่นแหละ มันลาม มันต้องใหญ่เนาะ
ครับ มันออกหากิน
งัดเลยลุงนี่ เดี๋ยวผม มันลายอยู่ หมู่ใหญ่พี่น้อง หมู่ใหญ่ ปีนี้เห็ดมีแต่หมู่ใหญ่ๆ เนาะลุงเนาะ
ครับ โอ้ ขนาดดินแตกขนาดเนี้ย แข็งขนาดนี้มันยังสู้ออกได้ไหมเนี่ย
โอ้ย มันถึงก็ออกได้
เพราะมันมีฝนมาช่วยไง
มันถึงมาฝนอ่อยๆ เด้ โอ้ย ยังงาม ยังงาม
มันไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้วพี่น้อง
โอเคลุง โอเค โอเค
เสียงดังดีนะ แกร็บเลย พอดีมันขามันสั้นแท้ งามสุดเลย
งามสุดๆ งามสุดๆ ลุงเอ้ย
ได้กุ๊บขนาดนี้เนี่ย กุ๊บใหญ่ๆ เนี่ย
นี่เนาะ
ครับ เนาะ
เดี๋ยวคือมีคนมานี่นมก็ได้
ดูสถานการณ์ด้วยนะนม
ตกใจหมด
ให้นมดูสถานการณ์ให้พี่น้องก่อน มีลูกน้องเรา
ม่วนๆ ม่วนๆ ม่วนๆเลย พี้มีได้ลุง พี้ พี้ พู้นไปฮอดพู้นได้ จูม หมู่ใหญ่อยู่ หมู่ใหญ่ หมู่ใหญ่พี่น้อง เอาทางใดก่อนลุง
ทางนี้เดี๋ยวมันจะหลง
เอาจัดไปเลย โดย เอาโลด สักหน่อยลืม สักหน่อยลืม สักหน่อยหลง มันหลาย มันก็ลางเทื่อเอาบ่หมดได้
วนไปวนมามันก็นั่นแหละ
เฮ็ดให้เจ้าของหลงเองบ่
ใช่ แต่มันก็เหยียบซะ
โดย
นั่นน่ะมันออกไปทางโน้นน่ะ
ทางพู้นก็มีบ่ลุง เออ ตัวพู้นมันแตกนะบ่
ครับ
แตกเอาเลย เดี๋ยวพี่น้องเด้อ ม่วนๆกับสองเขย งัดเลยลุง งัดเลย
นี่ไหม เรามองเห็นอย่างนี้นะ
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
เราก็มองยากนะอย่างนี้นะ
โอ้ย นี่ นี่พี่น้อง
ให้ลองดูแบบคักๆเลยเนี่ยกำลังสวย
สิเต็มกะต่าเลย ป๊าด โตนี้ งามๆเลย งามๆพี่น้อง งามๆ เอาเก็บเลย เก็บ เก็บ ม่วนๆ พี้ ออกมาฮอดพี้ ฮอดพี้ นี่
นั่นมัน
น้อยๆ
กำลังแตกออกมา
โดย
นี่นะเรามองไม่เห็นนะ
เออ คันส่ำนี่บ่เห็นได้ตอนแรก
ครับ ไม่ว่าไอ้กำลังแตกจากดินนี่นะ กำลังโผล่มาเนี่ย
แข็งคักขนาดได้เห็ดอันนี้ มันบ่มี มันแบบฝนบ่ได้ห้อยมัน นี่ลงอันนึง
โอ้
โอเค เอางัดมาลง
นี่มันกำลังปูๆ ไม่รู้ใช่หรือเปล่าเนี่ย เพราะมันยังไม่แตกเนาะ
บ่งัดเบิ่งได้
เราไม่นั่นอยู่แล้ว เราเอาแค่
เอาแต่ที่ตัวเห็น
ครับ เสียดาย
เสียดาย เสียดายมันยังน้อย
ว่าขามันก็เริ่มสั้นจริงนะ เห็ดปลวกจิกนี่
มาลุงมา โอ้ หมู่ใหญ่พี่น้อง หมู่ใหญ่ หมู่ใหญ่ หมู่ใหญ่พี่
เดี๋ยวเพิ่งแตกมันไส้เดือน ผมว่าแล้วมัน ที่เรามองไม่เห็นมันเป็นงี้แหละ กำลังแตกอยู่
หมดแล้วลุง
โอ้
จักอัน
อันเดียวแล้ว
เอาลงซะ ไป ทางใดอีกลุง ทางพู้นบ่
มันไม่ฝน ฝนไม่แรง
โดย
แตกลายงาแล้วมั้ยนี่ นี่ส่วนมากถ้าของแท้จะเป็นแค่นี้แหละ
แม่น
นี่ก็แตกลายงา โดนแดดมา
เราบังแดดก่อน นี่
นี่ขนาดนี้กำกุบกุบ นี่เขาเรียกอะไร กกุบบ่
กุบกุบเลย กุบกุบ
โอ้ เอาละพี่น้อง
ไป หาอีก หาอีกพี่น้อง โอ้ย หมานเลย หมาน หมาน หมานอีหลี สองเขยหมานแหละพี่น้องนี่ บ่เคยเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องผิดหวัง หารอบใดได้รอบนั้นนี่ โอ้ย งามอีหลีเนาะลุงเนาะ
ครับ
หมู่นี้ก็ถือว่าเป็นหมู่หนึ่งที่งามขนาด คลิปนี้ก็สิขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี
ออกแถวนี้จริงๆ ด้วย